ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของไทย มีหลักการสำคัญอย่างหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อคุ้มครองสิทธิของประชาชน แต่ในบางสถานการณ์ที่ซับซ้อน หลักการที่มีเจตนาดีนี้ กลับกลายเป็นช่องว่างที่ทำให้ความยุติธรรมต้องสะดุดลง เราจะมาเจาะลึกกันว่า ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
เนื้อหาในวันนี้เราจะไล่เรียงกันไป ห้า ส่วนหลัก เริ่มจากหลักการพื้นฐานของพยานหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ต่อด้วยตัวอย่างคลาสสิกที่เห็นภาพชัดอย่างการล่อซื้อ และการบันทึกเสียง จากนั้นจะเข้าสู่ประเด็นปัญหาที่เป็นหัวใจสำคัญ คือการคุ้มครองพยานเด็ก ก่อนจะไปทำความเข้าใจทฤษฎีเบื้องหลังเพื่อหาทางออก และสรุปแนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้ทั้งหมด
เอาละเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย หลักการพื้นฐานทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมพยานหลักฐานบางชิ้นศาลถึงไม่อาจรับฟังเพื่อลงโทษจำเลยได้
หัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหก และมาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง ซึ่งวางหลักการไว้ชัดเจนว่า พยานหลักฐานใดก็ตามที่ได้มาโดยมิชอบ จะไม่สามารถนำไปใช้พิสูจน์ความผิดของจำเลยได้ นี่คือกติกาพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในกระบวนการยุติธรรม
แต่เงื่อนไขที่สำคัญที่สุด keyword ของหลักการนี้คือต้องมีการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเกิดขึ้น เป็นเหตุให้ได้พยานหลักฐานนั้นมาเสียก่อน ไม่ว่าการกระทำนั้นจะเกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐ หรือบุคคลทั่วไปก็ตาม ถ้าไม่มีการกระทำที่ไม่ชอบเป็นจุดเริ่มต้น ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องตัดพยานหลักฐานนั้นทิ้งไป
โอเค ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เราจะไปดูตัวอย่างคลาสสิกกัน ว่าในสถานการณ์จริง หลักการนี้ถูกนำมาปรับใช้อย่างไร
สำหรับการล่อซื้อเราต้องแยกให้ออกระหว่างการล่อซื้อที่ชอบด้วยกฎหมายกับการล่อให้กระทำผิด หรือที่เรียกว่า entrapment หากเจ้าหน้าที่มีเหตุอันควรสงสัยอยู่ก่อนแล้วว่ามีการกระทำผิด เช่นการค้ายาเสพติด การล่อซื้อก็ถือเป็นเครื่องมือที่จำเป็นและชอบด้วยกฎหมาย พยานหลักฐานที่ได้มาย่อมรับฟังได้ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไปชักจูง หรือสร้างแรงจูงใจให้คนบริสุทธิ์ที่ไม่มีเจตนาจะกระทำผิดอยู่เลย ให้ลงมือกระทำผิด แบบนี้ถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย พยานหลักฐานที่ได้มาทั้งหมดจะต้องถูกตัดทิ้งไป
เรื่องการลักลอบบันทึกเสียงก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเป็นหนึ่งในคู่สนทนา และทำการบันทึกเสียงการสนทนานั้นไว้ แนวคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งสองสามทับสองห้าศูนย์เก้า ถือว่าสามารถทำได้โดยชอบ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นการวางแผนหลอกลวงคู่สนทนา เพื่อแอบบันทึกเสียงโดยที่เขาไม่รู้ตัว ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แนวคำพิพากษาฎีกายุคหลัง อย่างฎีกาที่ สองสองแปดหนึ่งทับสองห้าห้าศูนย์ และฎีกาที่ สามเจ็ดแปดสองทับสองห้าหกสี่ วินิจฉัยตรงกันว่าเป็นการได้มาโดยมิชอบ และต้องห้ามมิให้รับฟัง
นอกจากนี้กฎหมายไทยยังมีบทบัญญัติพิเศษที่เข้มงวดมาก คือมาตรา แปดสิบสี่ วรรคท้าย ซึ่งกำหนดห้ามรับฟังคำรับสารภาพของผู้ถูกจับในชั้นจับกุมโดยเด็ดขาด ไม่ว่าผู้ต้องหาจะให้การโดยสมัครใจหรือไม่ก็ตาม นี่คือการคุ้มครองสิทธิที่แข็งแรงมาก แต่ต้องแยกให้ออกกับถ้อยคำอื่นที่ไม่ใช่คำรับสารภาพ ซึ่งอาจยังรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ หากมีการแจ้งสิทธิให้ผู้ถูกจับทราบครบถ้วนแล้ว เอาล่ะ ตอนเนี้ยเราจะเข้าสู่ประเด็นที่เป็นหัวใจและซับซ้อนที่สุดของเรื่องในวันนี้ นั่นก็คือการคุ้มครองพยานเด็ก จุดที่กฎหมายซึ่งถูกสร้างขึ้นด้วยเจตนาที่ดี กลับสร้างความย้อนแย้งที่น่าขบคิดขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อขั้นตอนทางกฎหมายที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเพื่อปกป้องเด็กที่เปราะบาง แต่ผลลัพธ์สุดท้ายกลับกลายเป็นว่า คนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดคือตัวผู้กระทำความผิดเสียเอง ศูนย์กลางของปัญหานี้อยู่ที่มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ทวิ แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรานี้กำหนดขั้นตอนที่เข้มงวดและเป็นข้อบังคับสำหรับการสอบปากคำพยาน หรือผู้เสียหายที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เป้าหมายคือเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กต้องได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจซ้ำซ้อนจากกระบวนการยุติธรรม กฎเกณฑ์ในมาตรา หนึ่งสามสาม ทวิมี หก ข้อหลักคือ หนึ่ง ต้องสอบสวนในสถานที่ที่เหมาะสม สอง ต้องมีทีมสหวิชาชีพเข้าร่วมด้วยเสมอ ประกอบด้วยนักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ พนักงานอัยการและบุคคลที่เด็กร้องขอและไว้วางใจ สาม นักจิตวิทยาสามารถเข้าแทรกแซงเพื่อปรับแก้คำถามได้ สี่ ห้ามถามคำถามซ้ำซ้อนในประเด็นเดิม ห้า ต้องแจ้งสิทธิเหล่านี้ให้เด็กและทีมงานทราบ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมีการบันทึกภาพและเสียงการสอบปากคำทั้งหมดไว้ แต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อพนักงานสอบสวนปฏิบัติผิดพลาดไม่ทำตามขั้นตอนเหล่านี้ กฎหมายที่ตั้งใจคุ้มครองเด็กก็ถูกละเมิดต่อตัวเด็กเอง แต่ผลประโยชน์กลับตกอยู่กับจำเลย นี่คือใจกลางของความขัดแย้งที่น่าเศร้า เรามาดูเคสจริงกัน ในคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าสองเก้าสี่ทับสองห้าสี่เก้า เป็นคดีความผิดเกี่ยวกับเพศ พนักงานสอบสวนทำผิดขั้นตอนตามมาตรา หนึ่งสามสาม ทวิ ศาลฎีกาจึงวินิจฉัยว่า บันทึกคำให้การของเด็กเป็นพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบ ต้องตัดทิ้งไป ซึ่งจุดนี้น่ากลัวมาก เพราะเกือบจะทำให้จำเลยหลุดพ้นจากความผิดไปแล้ว แต่ในคดีนี้ยังโชคดีที่อัยการสามารถนำตัวเด็กมาเบิกความในชั้นศาลได้โดยตรง จึงทำให้ศาลสามารถลงโทษจำเลยได้ในที่สุด แต่คดีนี้ก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังมาก แต่ความโชคดีนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไป สิบ ปีต่อมา ในคำพิพากษาฎีกาที่ สองเจ็ดสามทับสองห้าห้าเก้า ซึ่งเป็นคดีฆาตกรรม เกิดสถานการณ์แบบเดียวกัน ศาลฎีกายังคงยึดตามแนวเดิม คือตัดคลิปบันทึกคำให้การของพยานเด็กทิ้งไป เพราะได้มาโดยมิชอบ แต่ปัญหาคือ พยานเด็กคนนี้เป็นประจักษ์พยานปากสำคัญที่สุดในคดี เมื่อพยานหลักฐานชิ้นนี้ขาดหายไป ห่วงโซ่พยานหลักฐานที่เชื่อมโยงจำเลยกับการกระทำผิด ก็ขาดสะบั้นลง ศาลจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย และพิพากษายกฟ้อง ปล่อยผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมให้เป็นอิสระ เมื่อเราเห็นปัญหาที่หนักหนาขนาดนี้แล้ว ก็ต้องมาดูทางออกกัน ในส่วนที่ สี่ นี้ เราจะลองใช้หลักกฎหมายพื้นฐานตัวหนึ่งที่เรียกว่า หลักความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผล หรือ causation มาลองคลี่คลายปมปัญหานี้
หลักการนี้มีตรรกะที่เรียบง่ายมาก นั่นคือผลลัพธ์ต้องเชื่อมโยงโดยตรงกับสาเหตุ การเยียวยาความเสียหายก็ควรจะไปแก้ที่ตัวบุคคลที่ได้รับความเสียหายโดยตรง ไม่ใช่ไปสร้างผลกระทบที่บิดเบี้ยวให้แก่บุคคลอื่น
เมื่อนำหลักนี้มาปรับใช้กับคดีพยานเด็ก จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า สาเหตุคือการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปละเมิดสิทธิของพยานเด็ก แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่า จำเลยซึ่งสิทธิของตัวเองได้ไม่ได้ถูกละเมิดเลย กลับเป็นฝ่ายได้รับประโยชน์ จะเห็นได้ว่าเหตุกับผลนั้นไม่สอดคล้องกัน เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของหลักการตัดพยาน คือเพื่อคุ้มครองบุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิ ไม่ใช่เพื่อให้รางวัลแก่บุคคลที่สาม
และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ หลักการนี้มีรากฐานอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของเราอยู่แล้ว ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสี่วรรคท้าย ที่ระบุว่า ถ้อยคำที่ได้มาโดยมิชอบ จะใช้เป็นพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาคนนั้นไม่ได้ คำว่าคนนั้นนี่เองคือหัวใจสำคัญ มันตีความโดยนัยได้ว่าสามารถนำไปใช้ยันบุคคลอื่นที่สิทธิของเขาไม่ได้ถูกละเมิดได้ นี่คือหลักความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผลที่ชัดเจนที่สุด
มาถึงส่วนสุดท้าย เราจะมาสรุปประเด็นทั้งหมด และเสนอแนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้ เพื่อหาทางเดินต่อไปให้กับกระบวนการยุติธรรม
ทางออกที่เป็นไปได้มีอยู่ สาม แนวทาง หนึ่ง คือใช้หลักความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผล วินิจฉัยว่าพยานหลักฐาน รับฟังยันจำเลยได้ เพราะสิทธิของจำเลยได้ไม่ได้ถูกละเมิด สอง คือรับฟังในฐานะพยานบอกเล่าตามข้อยกเว้นในมาตรา สองสองหกทับสาม และแนวทางที่ สาม ซึ่งอาจจะเป็นไปได้มากที่สุดในทางปฏิบัติ คือให้ศาลใช้ดุลพินิจตามมาตรา สองสองหกทับหนึ่ง ชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์สาธารณะในการดำเนินความยุติธรรม กับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ที่บกพร่องของเจ้าหน้าที่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ขบคิดกันก็คือ เมื่อความสมบูรณ์แบบของขั้นตอนตามกฎหมายกลับไปทำลายเป้าหมายสูงสุดของความยุติธรรม ระบบยุติธรรมของเราควรจะให้น้ำหนักกับสิ่งใดมากกว่ากัน ระหว่างความถูกต้องของกระบวนการ กับความเป็นธรรมที่แท้จริง สำหรับบทวิเคราะห์เชิงลึกในประเด็นกฎหมายอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่ช่อง ฏีกาเก็ง เราได้จัดเรียงเนื้อหาไว้ตามรายวิชา เพื่อให้ง่ายต่อการกลับมาทบทวน และหากสนใจเอกสารสรุปคำบรรยาย ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางเดียวกัน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป